หนูต้องกดนี่ กดหน้าน้อง หอมน้องเลยนี่ Good morning. หอมน้องก่อนดิ หอมน้อง ฮะ หน้าเหมือนกันเลย อุ้ย ทำไมต้องเหยียดขี้เกียจขนาดนั้น ฮะหยอง Hello, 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 good morning, good morning, hello, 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 hello. อ้าว อ้าว อ๋อ ตีดี ฮีดีดี ฮีดีดี ทุจ้าก่อนดิ อ้าว กดเองไม่เป็นเหรอ มื้อนี้งอแงจักหน่อยนะพี่น้อง เอ้ย ดีดี อารมณ์บ่ดี อารมณ์บ่ดี ไม่ มื้อนี้คืออารมณ์บ่ดีว่ะ อ่ะ กดให้ พ่อกดให้ เต้น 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 เต้นเลย โอ้ย ตด ใครตดนี่ โอ้ย ถีบพ่อทำไมนี่ เอาพัน พัน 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 โอ้โห เอาทำเอง หนูทำเอง โอ้ โอ้ เงียบ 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 ทำเองอะ ทำเอง ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว ทำเอง ไป ไป ไปหาแม่ ออกไป จะร้องทำไมล่ะลูก นี่ จะร้องทำไม ใครทำอะไรให้ หนูจะเอาอะไร โอ้ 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 ไป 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 พ่อพาไป พาไป ไปหาแม่ ไป เปิดประตู ไป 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 เดินออกไป เอามาใส่เสื้อก่อนเนี่ย มาใส่เสื้อก่อนเร็ว ค่อยไป อันนั้นมันพัง จะดูหนังเหรอ จะดูหนังเหรอ เดี๋ยวพ่อเปิดให้ ดูไหม ดูไหม ดูหนัง อยู่นี่นะ
จะต้องมีอะไรยังไง
อยู่นี่แป๊บนึงนะ
สนใจจากทางการ
เดี๋ยวพ่อเอาแพมเพิร์สไปเก็บก่อนนะ แพมเพิร์สหนูนี่
พายเรือบนถนน
ทำอะไรล่ะลูก
ที่จะแก้ปัญหา
หืม
การขายลอตเตอรี่เกินราคา
ทำอะไร อึเหรอ ขี้เหรอ ใครทำรีโมทพังเนี่ย หืม
สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบน
อ่ะ นอนดู
ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งขององค์กร
นอน นอนดู
เอ็กซ์เพรสแคร์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นผสมสารปรับผ้ มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้น
นอนไม่ซื่นเหรอ เอากด กดเลย
ดีน่า ดื่มดีน่า
ค้นพบเส้นทางท้าทายไปกับนิสสันนาวาร่าใหม่ ด้วยขุมพลังแกร่ง
เลยทีเดียว สำหรับสายผจญภัย
เออ ดูนี่แหละ
กับถ้ำดินเพียง หรือถ้ำพญานาค
อ๋อ ถ้ำ
หรือว่าถ้ำศรีมงคล ด้วยลักษณะอัน
โอ้โห
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรูโพรงมากมาย ที่แบ่งเป็นซอกซอย แทรกซ้อนด้วย
โอ้
ย้อยกระจายไป
กล้าไปหรือเปล่านี่
ผสมผสานจนเกิดเป็นความงดงามทางธรรมชาติอย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนใครที่ชอบชมความงดงามของงานประติมากรรม ขอแนะนำศาลาแก้วกู่ หรือวัดแขก พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่จัดแสดงรูปปั้นเก่าแก่งดงามตระการตา จำนวนรวมกว่า 200 ชิ้น ประกอบไปด้วย พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าฮินดู ความเชื่อพื้นบ้าน และตัวละครจากรามเกียรติ์ เรียกได้ว่าเป็นอุทยานเทวาลัย ที่หลอมรวมทุกศาสนาและความเชื่อไว้ด้วยกันอย่างลงตัว จังหวัดหนองคาย ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในกลุ่มนครา
โอ้
ที่พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยว ด้วยการรับรองมาตรฐานชา
นั่งนิ่งเลย
พลัส จากผู้ประกอบการกว่า 80 ราย เป็นเครื่องหมายการันตีความปลอดภัยด้านสุขอนามัย
นั่งนิ่งเลย ชอบดูเหรอ
ได้เลยว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีตลอดการเดินทางในจังหวัดหนองคายอย่างมีความสุข สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หนองคาย มาเที่ยวหนองคายกัน
มาเที่ยวเถอะนะ อยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้
มาเที่ยวเถอะนะ ร้อยเอ็ดอยากเจอ ฮะ นี่ มาเที่ยวเถอะนะ ร้อยเอ็ดอยากเจอ <laughs> โอ้ย มาเที่ยวเถอะนะ ร้อยเอ็ดอยากเจอ รีโมทอันนั้นเพิ่นเอาลงใส่ถ้วยแกง มื้อนั้นเพิ่นเอาลงใส่ถ้วยต้มไก่เลยเสียเลยพี่น้อง รีโมทกล่อง
เป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาเก็บกลับบ้าน เขาแนะนำ family
รีโมทเคเบิล กินข้าวอยู่ดีๆ เห็นจับแต่รีโมทมา เอาลงใส่ถ้วยแกง บ่ติดเลย เลยได้ไปซื้ออันใหม่มา <laughs>
บนหนังศีรษะครีมโชนา ลองยังเนสกาแฟกระป๋องคั่วสุดเข้ม ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้า
อิหยังกะเบิ่งหมดล่ะพี่น้อง เบิ่งทีวีพุ้นเด้ บ่ธรรมดา เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวพ่อใหญ่สรยุทธบ่ ฮะ ฮะ เรื่องเล่าเช้านี้บ่ อันนี้ เอ้า บ่แม่นเด้
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
ข่าวอรุณอมรินทร์บ่
เติมเต็มมนต์เสน่ห์อาหารไทย หัวใจแห่งความอร่อย แอลกอฮอล์แอลซอฟ ยาเอทิลแอลกอฮอล์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แฟนต้า สำหรับแก๊งซ่า แซ่บทุกสี
เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ นอนเบิ่งโทรทัศน์เด้อ เอารีโมทอันนั้นมันใช้ได้อยู่บ่นี่ ฮะ อีหล่ากดได้อยู่นะ เมื่อกี้พ่อคือกดช่อง 3 อุ้ย กดได้อยู่ตัวนี้ เอ้า มันกดได้อยู่ตัวนี้ เอ้า มันบ่ทันพังนะ พ่ออุตส่าห์ไปซื้อใหม่ กดได้เสยพี่น้อง เออ นี่เอาใส่ถ้วยต้มไก่ นึกว่ามันเสีย ตาหน่อยก็เลยไปซื้อใหม่ กดบ่ติด บัดนี้นี่มากด ตาหน่อยเพิ่งฮู้เด้ เห็นหน้าจอมันขึ้นแหม ติดเสย เอ้า ใช้ได้ก็ใช้ทั้งสองอัน เพราะว่าตาหน่อยไปซื้ออันใหม่มา ความดื้อเนี่ย เอาใส่ถ้วยต้มไก่เนี่ย อุ้ย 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 สิไปหาแม่อยู่บ่ มันหนาว ใส่เสื้อก่อน เอาเสื้อมา อุ้ย เอาเสื้อมา พ่อใส่ให้ มา มา ใส่เสื้อก่อน ไปก่อนพี่น้อง เพิ่นสิไปหาแม่เพิ่นแล้ว สวัสดีครับ เขาไปเล่นในเต็นท์ เฮ้ย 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 มันสิหัก อย่าไปจ่องซั่น เออ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ